สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ เพจ SEARCHHOME คนขายบ้านนะครับ วันนี้เราพามารีวิวโครงการ หมู่บ้านริมชลนะครับ ตรงสุขสวัสดิ์ซอยสองนะครับผม อยู่ตรงถนนสุขสวัสดิ์ซอยที่สองนะครับ เข้ามาจากถนน อ่าถนนใหญ่นะครับ ประมาณน่าจะประมาณ สองถึงสาม โลได้ไม่เกินนี้นะครับผม อันนี้คือการประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังที่เราจะขาย หลังนี้ได้มีการตกแต่ง หรือรีโนเวทนะครับ ในบางส่วน นะครับผม หน้าบ้านจะหันทางทิศ เหนือนะครับ พื้นที่หลังนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ด ตารางวานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูฟังก์ชันข้างในกันว่าข้างในประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เจ้าบ้านที่มีการปรับปรุงก็คือปูกระเบื้องนะครับ แผ่นใหญ่ที่เป็นแกรนิโต้นะครับ แผ่นใหญ่หน้าบ้านนะครับ แล้วก็พอเข้ามาข้างในก็จะเป็นโถง โถงแรกเลยนะครับ ก็จะปูกระเบื้องแกรนิโต้ที่เป็นแผ่นใหญ่เหมือนกัน นะครับ นะครับผม หลังนี้นะครับไม่ได้อยู่อาศัยเจ้าของก็คือเอาไว้เก็บของนะครับเนี่ยโดยอันนี้คือน่าจะเป็นของที่เขาเก็บไว้ เข้ามาข้างในก็นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ว่าโครงการนี้จะเป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นนะครับทาวน์ อ่าสามชั้นทั้งหมดนะครับ แล้วโครงการจะเป็นโครงการแบบเหมือนเป็นเป็นโครงการตันนะครับ เป็นซอยตัน อ่านี่ใต้บันไดนะครับ แล้วก็ เป็นบ้านเปล่าๆนะครับ ยังไม่มีบิวครัวยังไม่มีอะไรทั้งนั้นนี่ก็จะเป็นห้องน้ำ พอดีห้องน้ำเนี่ยไฟยังไม่ได้ต่อนะครับ อาจจะมืดนิดนึง นะครับ แต่ให้ดูได้ นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในกัน นี่คือภายในนะครับ ที่ที่ที่เขาบิวเก็บไว้ นะครับ ด้านหลังจะเป็นส่วนที่เขาต่อเติมต่อเติมใหม่ ซึ่งหลังนี้อาจจะต้องถ้าทำครัวอาจจะต้องเป็นครัวปิดนะครับ เพราะว่าเขาทำปิด ปิดสนิทเลย นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องทำที่เป็นครัวในเมือง ไม่ได้แบบเป็นโล่ง โล่งให้มันโฟเวลาทำกับข้าวอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีตัวดูดดูดฮูสมีดูดควันอะไรพวกเนี้ยครับผมเนี่ยมีไฟสปอตไลท์ให้ด้วย ที่เขาติดทำมานะครับ อ่าแล้วแต่ผู้ซื้อใหม่จะปรับปรุงนะครับ อันนี้คือภายในมีการทาสีนะครับ อ่าข้างล่างก็จะเป็นครัวเนาะเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกันนะครับ ตัวบันไดจะเป็น ไม้นะครับ สลับกับที่เป็นปาเก้แผ่นเล็ก นะครับ เราจะขึ้นชั้นสองนะครับ ชั้นสองก็จะประกอบไปด้วยห้อง สอง ห้องสองห้องอ่ะมาดูฝั่งขวาก่อน อ่านี่ฝั่งขวานะครับ นี่คือห้องที่เป็นฝั่งขวา ก็ทาสีนะครับ อ่าเดินสายฟงสายไฟใหม่นะครับ ก็คือปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้แผ่นใหญ่ อ่า ทำไว้เรียบร้อยแล้ว หลังนี้ก็คืออาจจะปรับปรุงบางส่วน เข้าอยู่ได้เลยอย่างเงี้ยครับ ห้องน้ำติดกับบันไดเหมือนเดิม นี่นะครับ อ่านี่คือห้องน้ำ ชั้นสองจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เมื่อกี้ด้านล่าง ไม่มีไฟเนาะสภาพก็จะประมาณคล้ายๆกัน อ่ะมาดูห้องที่สองของชั้นที่สอง ก็อ่าเจ้าบ้านเขาจะเก็บไว้เก็บของอย่างเดียว นะครับนี่คือสภาพของจะเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนที่เขาขยายที่เขาต่อเติมนะครับเนี่ยจะเป็นห้องนี้ เนี่ยก็จะมีเหล็กดัดมุ้งอาจจะมีมุ้งลวดให้เลย ทำประตูบานโปงบานเกล็ดอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็สามารถทำได้อีกห้องหนึ่งได้เลยนะครับหนึ่งสามารถทำแยกแยกย่อยห้องหนึ่งได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนอ่าอันนี้อาจจะทำเป็นห้องแต่งตัวก็ได้แล้วแต่ นะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในเมืองที่ตอบโจทย์ซึ่งหายากเลยผมว่า นะครับหายาก อ่า เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสามนะครับชั้นสามเหมือนกันนี่บันได พื้นไม้สลับกับปาเก้ชิ้นเล็ก อ่ะแต่พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บจะเป็นอีกอารมณ์แล้ว ก็จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้แผ่นใหญ่ อ่ะมาดูห้องที่สามชั้นที่สาม เนี่ยครับเก็บของทาสีเก็บสายไฟ อ่าเนี่ยคือก็คือย้าย เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนิดนึงอ่ะนี่เปิดไฟละสว่าง อ่านะ ห้องน้ำเหมือนเดิม ห้องน้ำชั้นสามจะ เออจะใหญ่เพราะว่ามันไม่ได้ทำทะลุ ส่วนไปดูห้องอีกห้องหนึ่งเนี่ยครับห้องนี้ ห้องนี้ชั้นสามห้องแต่ละห้องจะใหญ่นะครับผม เนี่ยต่อเติมทำได้อีกห้องหนึ่งได้เลยเหมาะสำหรับคนที่อยู่กันเยอะๆนะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ยังไงฝากกดติดตามเพจ SEARCHHOME คนขายบ้านด้วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ